My English หนังสือเรียนพร้อมแบบฝึกหัดในเล่มเดียวสำหรับระดับชั้นป.1 ถึงป.6 ครบ 4 ทักษะ ฟัง พูด อ่าน เขียน ครูสอนง่าย ใช้งานได้จริง กิจกรรม Active Learning ตลอดเล่ม เน้นให้ผู้เรียนสามารถอ่านออก เขียนได้ สื่อสารคล่อง เนื้อหาเข้าใจง่าย จำไว้ นำไปใช้เป็น มาพร้อมสรุปไวยากรณ์และหลักการใช้ภาษา ใช้สอนได้แบบมือโปร ด้วยสื่อสนับสนุนการสอน แผน Active Learning สู่สมรรถนะ PowerPoint Audio
I've got music at 10:30.
ข้อสอบ และเฉลย สอนสนุกผ่านหน้าจอดิจิทัลแพลตฟอร์มเพื่อการเรียนรู้จาก Aksorn On-Learn อีบุ๊กสอดแทรกด้วยหมุด Audio
Number 1.
What's your favorite subject, Maria?
My favorite subject is art.
คลิปอักษรเรียนสรุปจับประเด็นสำคัญนำเข้าสู่บทเรียนใช้ประกอบการสอนในห้องเรียนได้จริง
ได้นะคะ geography นะ stress ที่ตัว 2 นะลูกเนาะ geography นะคะ
ชมตัวอย่างสื่อ My English ได้แล้ววันนี้ที่ www.aksorn.com/catalog ให้ My English ทำหน้าที่เป็นตัวช่วยที่ดีในการสอนภาษาอังกฤษของคุณครูนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่